กลับมาวันแรก ก็ต้องมาแวะร้านอุปกรณ์ศิลปะ <laughs> Texas Art Supply บ้านหลังที่สอง ป่านว่าจะลงทุนสีอะคริลิก เกรด artist ครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการ วาดรูปเพื่อจัดแสดง บางจังหวะ บาง layer บาง detail มันต้องการสีที่เปล่งปลั่งหน่อย ก็ต้องมาพึ่ง วัตถุดิบชั้นดีครับ ไปเลย
อ่ะอะไรโก เอ้ยอะไรกูเนี่ย
มิกกี้เมาส์ดิ
เฮ้ย มิกกี้เมาส์
นี่ซื้อมาจากไทยเลยนะแล้วแบกเพื่อมาแกะที่นี่
ดูก่อนว่ามันมีตัวอะไรบ้างเอ้ยน่ารัก เอ้ยเราจะได้ตัวไหนอ่ะท่านี้อยากได้ตัวไหนอ่ะ
<laughs> มีอยากได้ตัวไหนเขาอยากได้เป็ด โดนัลด์ดัก
อยากได้มินิเมาส์อ่ะ เราจะไม่ดูการ์ดก่อนนะ
ไม่ดู โอ้ นี่ตัวโปรดเนตตี้เลย โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ น้อง
มันคือมันทำมันนั่งอยู่บนอ๋อก็อยู่บนกระเป๋าเดินทางมันจะไปวาเคชั่น
อ๋อ <laughs> น่ารักเป็นบ้าเลย
เจ้าหญิงเป็นพวงกุญแจ
อืม
นี่มีหกตัว
เขาอยากได้ mermaid
เออเขาก็อยากได้
แอเรียล
mermaid เพราะเขาใส่เสื้อ mermaid อยู่ นี่นะ มันจะไม่ดูการ์ดก่อนนะ
เอ้ยน่ารักอ่ะไหนขอดูหน่อย โหเขาออกแบบแบบอ๋อมันต้องมีขาตั้ง
นี่ไงคะมีขาตั้งมาให้
นี่แล้วพวงกุญแจมันแบบมี pearl
อ๋อเหรอ
น่ารักกุบกิบ ว้าว
มีอะไร
ว้าว
อ๋อ
ต่อไปก็คือ จาก Toy Story นะครับ ตัวเอเลี่ยนสามตา ทีนี้ก็เป็นตัวโปรดของเนตตี้นะ เราก็ซื้อมายกกล่องเลยจะได้แบบครบชุด ซึ่งมันมีหกกล่องใช่ปะหกแบบ
มันมีทั้งหมดกี่แบบ
มันมีเจ็ดแบบไง แบบหนึ่งเป็น Secret เราไม่ใช่สาย
เฮ้ยมันมีกันจริงๆแน่
นี่ไงกำลังจะบอกเลยว่าเราไม่ใช่สายแบบขายต่อ ก็เลยไม่ได้เก็บกล่องนะครับ
นี่ไงเอามันทำแบบนี้ได้ที่ยาเขาขาย
เออ
ไหนอะไม่มีให้ดูเลยเหรอว่าคือตัวอะไรบ้าง
อืม
นี่นะ
<gasps> โอ้โห
เฮ้ยน่ารัก มันชื่อว่า Colorful Halo
โอ้ ไม่รู้มันกระบวนการมันทำมันน่ารักนะเธอดิ
ฮันนี่มันมีที่แกะฮันนี่ต้องดึงตรงนี้
ต่อมา อ๋อเหรอ ไม่มี
มีเนี่ยเนี่ยสีแดงๆอันเนี้ย
ใช่เหรอวะ ไม่ใช่หรอกไก่แกะไปเถอะ
ใช่นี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 ่ดึงอย่างนี้
อ๋อโอ้โหไร้วัฒนธรรมเลยป่าน
เอ้ย
มันมีลูกๆข้างในด้วย
ตัวนั้นชื่อ Space Space Traveler
เออ แล้วลูก อย่าบอกนะว่าลูกๆข้างในมันมี ลูกๆข้างในมัน
แล้วลูกข้างในเป็นตัวมันเหรอ
มันเป็น เป็นตัวมันแต่ไม่มีตา โอ้มันมีรายละเอียดนะ น่ารักอ่ะ หน้ามันจ้อนดีนะ <laughs>
Space Time and Space Graffiti
เออ มันเป็นแบบโดนเขียน แล้วก็เป็นกลวงๆนะ แต่สีมันสวย สีมันสดๆดีอะ
เอ้ยอันนี้น่ารัก
น่ารักเป็นบ้าเลยอ่ะ
มันคือตัวอะไร เฮ้ย อันนั้นแหละ ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีปะถ้ามีในแบบก็จะไม่ใช่ secret
มีในแบบ Interstellar
นี่มีจรวด มีจรวดข้างในเออ
พี่เค
เฮ้ยสงสัยได้ secret ว่ะ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็ได้เป็นตัวปกตินะแต่ว่ามันมีข้างในด้วยโอเค ซึ่งตัว secret เป็นอะไรไม่รู้นะใครรู้ก็ไปหาดู
นี่ไว้ใกล้ๆเขาอย่างนี้ <laughs> น่ารักเป็นบ้าเลย
น้องตกคอ
นี่ไงไว้สับฟันปลาอย่างเงี้ยอืม
เฮ้ย
เอ้ยแค่แมวเหรอ
Care Bear นี่ตัวโปรดแนตตี้เลย
เอ้ยตื่นเต้นอ่ะชอบทุกตัวเลยเลือกไม่ได้หรอก เอ้ยเอาเลยเหรอ
เอาเลย เดี๋ยวจะไปตั้งโชว์
นี่ต้องดูก่อนนะอันนี้แต่ตัวน่ารักน่ารัก
ตู้ ตู้พอปะเนี่ย ตู้ไม่พอเนี่ย
บอกแล้วให้ทำฉันไงเฮ้ยตื่นเต้นอะ
ช่วงแนตตี้แกะกล่องเหรอ
เนตตี้เกะกล่อง เฮ้ยเปิดมาก็เห็นเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นตัวที่อยู่ในชิงช้า เฮ้ย น่ารักอ่ะ อันนี้คือวัสดุดีไม่ไหวอ่ะ
เออมันเป็นแบบเงาเงาอ่ะ เป็นขาวมุกเป็นสีมุกมุก
ใช่เป็นแบบโฮโลแกรมอ่ะ
เออ
น่ารักมาก
ถือไปใกล้ๆตรงนี้ แล้วเราค่อยถ่ายอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้
เอ็นดูอ่ะ ที่นั่งลง
โอ้
อ่ะ ไม่ใช่ Harmony Bear เฮ้ย Oh my god
โอ้ดีไซน์โคตรดี อ่ะ
Oh my god เฮ้ย ที่ช่วยอ่ะ โอ๊ย โอ้น่ารักอ่ะ
แล้วเขาทำสีเสือเป็นแบบเงาเงาอ่ะ
โอ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ย
ตัวนี้คือตัวนี้
อืม ตัวหน้าปก
กัมปี้ น้องมีทำมือแบบนี้ด้วยน่ารัก ดีไม่ไหวอะ ร้องไห้ นี่ไปหยิบ Care Bear เรามานั่งด้วยดิ
งั้นแล้วเอาพวกเอเลี่ยนหลบกัน เบื่อแล้ว
ออกไป อันนี้คือตัวเขียว
ไม่น้องมันนั่งได้เหรอเจ๋งว่ะ
นี่ไง ตัวนี้ยังไม่มานะ นั่นตัวน้องน้องตัวนั้นมีส่วนเป็นอะไรอ่ะ เอ้ย น้อง happy birthday
เป็นแม่สีเลย
เฮ้ยเป็นแม่สีเหมือนในไอเนี่ย เครื่องปริ้นอ่ะ
ใช่ ซีเอ็มซี
อันนี้แกะอันนี้ดิ
เอ็มวาย เค โห เออ มันก็ไม่ได้แบบจะเงาอย่างเดียวนะ มันมีการผสมประสานวัสดุอะ แบบไอตัวหมอนมันก็จะเป็น matte หน่อย ใส่ใจใช้ได้เลย
ต้องไปซื้อนะอันเนี้ย
เออ ถ้าใครสายสะสมป่านว่า Care Bear นี่แบบ คุ้มค่าออกแบบดี perfect มาก
Wonderland Series